YimYamFamily
เอาไปเลยสองคนไปเลย เราต้องหมุนค่ะไม่ใช่โยกหมุน อ๋ออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ยิ้มก็ช่วยแย้มก็ช่วยด้วย อ่าไปไหนต่อคะโอ้ ชิงช้า ชิงช้า
สไลเดอร์วนบนนั้นนะ
ขึ้นตรงไหนก็ได้ขึ้นปีนไปไต่ไต่ กิ้งลงมาแล้ว เอ้าติดเหรอ ว้าวติด <laughs> ติดเสื้อผ้า
รู้เลยว่าเขาทาสีหน่อย
ใช่ หนูยิ้มหนูแย้มดูรายการแข่งขันของเด็กนะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะ
เอาแล้ว
ปีนป่าย
ผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่า
ข้างล่างเป็นน้ำนะ
ยาวมาก
ถ้าเจ้าตกเจ้าจะโดนตกรอบ
แต่เหนื่อยมากเอาเฮ้ยหนูแย้มเกาะได้ด้วยเกาะไปด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว เอา
ด้วยขาเกาะไม้
ปึ๊บ
ด้วยขาเกาะเหล็ก เฮ้ยหนูยิ้มเลยอีกนิดเดียว
เอา
จะถึงแล้วเอ๊บถึงไหม
เย้ หนูยิ้มผ่าน
เอาแล้วหนูแย้มหนูแย้ม save อยู่
หนูแย้มอึ๊บเอา
ฮึบสู้
เอาแล้วอึ๊บ
เออ
เอาแล้ว
สี่อันเอง อีกสี่อันสู้
เร็ว ไม่ไหวไม่ไหวลงก่อน
ไหวไหม
ปึ๊บ
เออไป สู้
อึ๊บ
เออ
ปึ๊บอีกอันเดียว
อีกอันเดียว ระวัง ระวังชึบ
สุดยอดอันนี้ใช้พลังขา
โอ้โหทำได้
นี่ข้างล่างนี่ใช้พลังขานะ
เอาละอันนี้อย่าให้โดนน้ำ
แล้วก็ต้องกลับมาใช้พลังแขนเหมือนเดิม
โอ้พลังแขนอีกแล้วถ้าพร้อมก็อย่างนี้สะบัดมือก่อนจะได้มีพลัง
อ่าสะบัดมือก่อน เย
เฮ้ย้
เจ้าผ่านด่านไปตรงต่อตรงด่านนู้นเลย
ตอนนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว
save อยู่ระวังหัว
ฮึบเอา
เอ้ย
เอาขาขา
ตกแล้ว
อู้จะตกตัวสูงไง <laughs> ตัวสูงไง ไวกิ้ง
เราจะผ่านเรือไวกิ้งไปได้หรือเปล่า
มันจะน่ากลัวนะถ้าเรานั่งบนบน
จะโยกสิบครั้งจะจะผ่านได้ไหม เริ่ม
เอาแล้ว
หนึ่ง
โอ้
สอง
ยาย
สาม
กลัว
พอ
ครบสิบแล้วไง
สิบ
สิบอ่าครบ
ยังขอเล่นอีก
พอแล้วลูกพอแล้ว
ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนหินค่ะ เขาจะประดับตกแต่งไปด้วยหินนะหินย้อยใหญ่ตรงนู้นน่ะ โอ้นี่มีลูกโลกด้วยยิ้มแย้มยิ้มแย้มเขาบอกว่าเชิญหมุนได้ครับแม่ปุ๋ยจะลองหมุนโลกนะ เฮ้ยหมุนได้จริงอันนี้อันนี้เป็นทวีปออสเตรเลียนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บหมุน เฮ้ยหมุนได้นี่เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นะ หมุนหมุนช่วยกันหมุน อันนี้นิวซีแลนด์อันนี้เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นี่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจอประเทศเราไหมอันนี้อาร์เจนตินาบราซิล อุ้ยอุ้ยมันหมุนมันหมุน โอ้โห แม่ปุ๋ยตกใจเลย บอกว่ามันหมุนได้ และตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาหนูยิ้มหนูแย้มเข้าไป แต่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นเขาวงกตนั้นเราเดินไหมตรงนู้นน่ะ เขาวงกตเราเข้าบ่อยละ ตรงนี้ก็เป็นเขาวงกตด้วย แต่นี้มีมังกรพุ่ง
แม่ปุ๋ยแยกทางกันแม่ปุ๋ยไปฝั่งนู้น
คะ โอเคแม่ปุ๋ยฝั่งนี้นะ เราจะเจอกันไหม
ตามหากันให้เจอนะ
นี่เราจะมาย้าย พ่อบอมมากับแม่ปุ๋ยนะคะ ได้ยินเสียงลบ ลบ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  ตอนนี้ ยังไม่เห็นหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไหน แม่ปุ๋ยจะหลบตรงนี้นะ อุ้ยเห็นแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากรี๊ดเขากรี๊ด เขากรี๊ด ไปไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้แม่ปุ๋ยกำลังจะตามนู่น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  นู่นนู่น
แม่ปุ๋ยแปะพ่อบอม
ไหน เอ้ยเดินแปะจนได้
เดินเที่ยว
แปะจนได้
คราวนี้ตายิ้มมานะ
ตอนนี้หนูยิ้มแย้มนั้นเล่น เขาวงกตหลายรอบแล้วหนูยิ้มแย้มอยู่ไหนอะ รอหน่อยดิ รอกันหน่อย ได้ยินเสียงแต่ได้ยินเสียง เอ๊ะ อ๋อแล้วยังไงอะไปไปด้วยกัน เราสามัคคีกันสิอย่าวิ่งดิทางไหนอะ
ทางกัน
จะออกได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราหลงทางนะครับผม นั่นเก้านั่นเป้า
นั่น เราใกล้แล้ว นี่
ถูกเปล่า เย้
คราวนี้กลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
โอ้อ่ะไปสองคนถือไป
เธอพูดด้วยสิเพิ่นอยากจะทำใบไม้กองกองไว้ตรงนี้เหมือนเป็นม้าครั้งแรกที่เราเข้ามา ใช่อันนี้จำได้ไหมเราเคยปล่อยแม่ปุ๋ยมาทางนี้แต่ว่าทางนี้มันผิด เรามาผิดทางกันนะคะ ทางนี้แหละคือทางที่ถูกต้อง นี่ไงเราเริ่มใกล้ถึงหน้าข้างหน้าแล้ว
พ่อบอมซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรากำลังจะไปปั่นเรือค่ะ นี่ตรงนู้นมีสีหลายสีเลย สวยมากมีน้ำตกตรงนี้ด้วย ก่อนที่จะขึ้นเรือปั่นนะคะต้องมาสวมชูชีพทุกคนนะคะทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ อึ๊บ แม่ปุ๋ยสวมเดี๋ยวพวกเราสวมเสื้อกันก่อนนะคะ โอเค หนูแย้มพร้อมหนูยิ้มพร้อม
คันไหนเลือกได้เลยพี่ก็บอก
สีม่วงได้ไหมคะ หนูยิ้มขึ้นเลยยิ้มขึ้นฝั่งนู้นนะจับไปอ่ะหนูยิ้มไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะแม่ปุ๋ยจะขึ้นอึ๊บ โยกไปข้างหลัง
ข้างหลังเลี้ยวขวาครับ
ข้างหลังถ้าโยกไปข้างหลังเลี้ยวขวาถ้าโยกไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย แล้วก็ ถอยหลัง อ้าวเลี้ยวเลี้ยวแล้วไปเดินหน้าเลย หนูยิ้มหนูแย้มเอ้ยหนูแย้มพ่อบอมไปก่อนนะ
ถ้าแบบตรงๆก็คือเอาตรงๆอ่ะ
ใช่ตรงๆก็คือตรงๆเลย
ไปฝั่งหนูยัง
หนูยิ้มจะไปทางไหนก่อน นี่ นี่ขวาก็คือขวา พ่อบอมขึ้นแล้ว พ่อบอมกับหนูแย้มค่ะ อึ๊บ อ่า มาแล้วพ่อบอมหนูแย้ม หนูแย้มจะแซงแล้ว
ปั่นสบายสบาย ลืมดำ
โอ้พ่อบอมจะชนแล้วพ่อบอมจะชน เราเข้าไปก่อน เราต้องดูด้วยนะว่าจะชนหรือเปล่า
นี่ไงสะพานกระบองเพชร
อ๋อนี่ไงสะพานที่เราข้ามอ่ะ
ใกล้ๆนี่เอง
โอ้ ปั่นปั่นหนูแย้มกับพ่อบอมอยู่ข้างหลังนะคะ
แต่เรายังมีวันนี้
เออมันเตี้ยมากเลย โหหนูแย้มจะปั่น รอดจริงพ่อบอมจะรอดแล้ว
สวยมาก ในนี้สวยมาก
โอ้โหเดี๋ยวเราจะลองปั่นไปกัน ปั่นเร็วๆ ว้าวสวยมาก โอ้ยระวังชนนะพ่อบอม โอ้โหตรงนี้คือมันเป็นเขาเรียกกังหันน้ำ นี่เป็นกังหันหมุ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 น แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มก็จะปั่นชิวๆนะคะ
แม่ปุ๋ยจะชนเกาะ
ว้าว จะชนจะชนจะชน คือราคาเรือที่แม่ปุ๋ยกับหนูอากับพ่อบอมปั่นนี้นะคะราคาเจ็ดสิบห้าบาทไม่มีเวลาจำกัดนะคะ หนึ่งคันเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ หัวพ่อบอม กลับด่วนเลย เมฆฝนมา แล้ว ยิ้มจะชนหักออก เออ
แม่ฝนมาแล้ว
ว้าย คือแม่ฝนมาแล้วนะ ไม่งั้นเรา โดนฝน ตกใส่แน่นอนเลยโอ้ เหนื่อยแต่ก็สนุกดีเนาะ
แต่โอ้โหดูฝน
ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกลับไปตรงไปคืนให้เขา ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันมาก่อนคือฝนตกตอนที่เราถึงจุดคืนจักรยานตกอย่างหนักแม่ปุ๋ยก็เลยพาทุกคนขึ้นรถเอาจักรยานมาไว้ในรถเรียบร้อยแล้วไม่สามารถลงไปป้อนอาหารปลาได้แล้วนะคะอาหารปลายังอยู่ในนี้แม่ปุ๋ยก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเอาอาหารปลาไปกลับไปบ้านแล้วไปปล่อยที่อื่นนะคะตอนนี้มันมันตกหนักมากก็เลยตัดใจกลับมาบ้านนะคะคือที่แม่ปุ๋ยไปนั้นนะคะมันชื่อว่าสวนทวีชลนะคะช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าใครที่ฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มก็จะได้แถมฟรีอีกเหมือนว่าซื้อบัตรหนึ่งคนแถมอีกหนึ่งคน เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็จะมีโซนใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นที่แม่ปุ๋ยได้ถ่ายมาให้ดูกันข้างต้นนี้แล้วเนาะยังไงก็ใครอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปดูได้ในที่ Facebook ของเขานะคะพิมพ์ว่า Horizon หรือสวนทวีชลก็ได้นะคะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย